ดคือเก่ามื้อนี้จวดคือเก่านะครับ บ่เล็กพอล่ะเพิ่งกินตำบักหุ่งไปตอนบ่ายสาม สี่โมงนะครับสี่โมงแลง
สี่โมงแลง
บ่เล็กพอเนี่ยบ่เล็กอิ่มน่ะมันจะแน่นเกินนะครับ ช่วงนี้ยามมื้อแลงบ่เล็กขอเบาๆจักหน่อยนะครับ บ่หยิบข้าวมื้อเช้าเดี๋ยวสิจวดสู่เบิ่งสู่ฟังนะครับ
กดใจแล้ว
ขอจอให้แล้วขอบคุณครับ love love ด้วยครับผม love love นะครับ มื้อเช้าบ่าวเล็กจะ ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะครับ ก็จะใส่ตัวนี้นะครับผมเป็นใบยี่หร่ากับใบกะเพราแหล่นะครับ ตัวนี้นะครับ แซ่บๆหอมๆมื้อเช้านี่คือสิกรุบถีบนะครับ มันมีบางส่วนที่บ่ทันเปื่อยนะครับเราต้องแช่ไว้ซะก่อนเพราะว่ามันเป็นไก่เหนียวนะครับ ไก่เหนียวนี่เป็นคล้ายๆไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้านเรา
แต่ว่ามันจะเหนียวกว่าไก่บ้านนะครับถ้ามันไก่บ้านนุ่ม ไก่ตัวนี้จะเหนียวกว่านะครับ แต่ว่ามันแซ่บหนัง หนังก็แซ่บเนื้อก็แซ่บนะครับ เนื้อมันจะลุย
ฟิน
ๆหนังนี่กึดกึดกึดแบบสุดยอดนะครับ สุดแซ่บมาต้มมาผัดนะครับ หรือว่าเป็นไก่ใต้น้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เวลานะครับเราเฮ็ดแป๊บเดียวบ่ได้นะครับเราต้องใช้เวลา ถ่านก็ประมาณสองชุดนะครับถ่านเต็มๆเตานี่ประมาณสองชุด ตัวนี้เราก็จะปล่อยไว้เลยนะครับอันนี้ ปล่อยไว้เลย ก็พอดีเอาตั้งบังถ่านไว้นะครับ ถ้าแม่นอันนี้เขา ตัดใบตองมาโปกจักหน่อย
พวกจังน้อยอยู่จ้ะ
ขอบคุณเจ็ดสิบท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
หวยมาอีกแล้ว
อืม บ่บอก
เขาคือไปโดนแต่คือไปไหวแต่
คือบ่โบก โบกจอดจอดลูกพี่จอด
ม่วนนำเพิ่นแล้วบ้าน ไอ้
เออ นี่ต้นสิกระไดเลยมาแล้วเออ ลงไว้
อันม่วนนำเพิ่นพี่น้องมันขี่รถไกลไปไกลมาแบบ พอพอบ่เครียดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็พี่ๆทั้งประเทศเราก็เครียด เครียด หวาดระแวงตกอกตกใจนะคะเพราะว่าบ่เคยพ้อคือเพิ่น ก็เฮ็ดแบบว่าสร้างสีสันพอบ่เครียดนะคะพอแบบว่าพอบ่เครียดแบบพอขำขำแบบ
โอ้สดน้ำจนเบิดถ้วยตัวนี้ ปีกมันตัวนี้บ่ทันเปื่อยปานใดเด้อ
บ่คันเบื่อจั่งว่าซั้งบ่เอาเอาลงก็ได้
เอาตอนใหม่บ่ล่ะ
บ่เอาพอแล้วซั้ง
ตัวนี้เอาลงเลยนะครับ เพราะว่ากินกันแค่สองคนนะครับผม กินกันแค่สองคนแค่นี้นะครับ กระทะดำนี่นะครับ ผมเป็นเมนูประหยัดนะครับ เขาสิกินได้สามคาบนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ อิ่มเรียบร้อยแล้วมื้อเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงครับ ผมอีกสองคาบครับ ก็ซ้ำในมื้อหนึงนะครับ
ส่ำสิคาบละห้าสิบบาท
ผู้ใด แม่นผู้ใดมักเมนูประหยัด พาเฮ็ดกับข้าวแบบประหยัดประหยัดมาติดตามช่องบ่าวเล็กไว้นะครับ เป็นคนอีสานนะครับ มาสู่งานอยู่ในเมืองหลวงเราก็ต้องประหยัดนะครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่นะคะ
ประหยัดอดออม
ป้าก็จะจะสิถิ้ม
อืม อืม ขึ้นมาเลยวะ
ใช่ปะ เป็นตามือแต่เป็นตาบ่ ลมจากอ่ะ ยิ้มจักเป็นหยังดอกเป็นหยัง มื้อเช้าไปซื้อของมาไหว้
เออเขาก็ไปซื้อพุ่นเนี่ยเขาเขียนมาให้คือบอก
อืม
ตลาดหม้องเก่าเราไปเบิ่งแนวกินเนาะ มาย่างเล่น โอ้ย โอ้เก็บกระดูกกระเดี่ยว สิไปนวดมื้อใดก็บ่ทันได้ไปนวดอยู่ เลยสด
เออ ถิ้มไว้ไปผู้เดียวก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ที่แรกว่าสิชวนไปพู้นเดะ เออ ว่าว่าสิพาไปนวด สิชวนไป อั่น อั่น ไปธุระ
สิไปยามหลายข้อยก็เฮ็ดงานข้อยอยู่
นั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นว่า อั่น อันนี้ว่าที่แรกว่า ก็บ่ได้ไปก็ เออ